กลายเป็นอาวุธทางการเมือง ตำนานพระโคพระแก้ว ในบรรดาตำนานของชาวกัมพูชาที่พูดถึงการล่มสลายของอารยธรรมขอม มีเรื่องหนึ่งที่ถูกเล่าขานอย่างลึกซึ้ง นั่นคือตำนานพระโคพระแก้ว ตามความเชื่อของชาวเขมร พระโคศักดิ์สิทธิ์คือสัตว์พาหนะของเทพผู้ปกป้องราชบัลลังก์ ส่วนพระแก้ว หรือที่บางตำนานกล่าวว่าเป็นพระแก้วมรกต คือพระพุทธรูปที่เป็นศูนย์รวมแห่งบุญญาธิการของราชวงศ์ขอม ในช่วงที่อาณาจักรขอมอ่อนแอจากสงครามและความขัดแย้งภายใน ตำนานเล่าว่าทัพจากดินแดนตะวันตก ซึ่งหมายถึงอยุธยา ได้เข้ารุกรานนครหลวง พระโคถูกนำตัวออกจากวัง และพระแก้วก็เกาะหางพระโคหนีตามไป ด้วยตำนานนี้ไม่ได้เล่าในเชิงการบันทึกประวัติศาสตร์ แต่เป็นเรื่องเล่าที่ตีความว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้พลัดพรากจากแผ่นดินเขมร และไปปรากฏอยู่ในราชสำนักของเพื่อนบ้าน จนกลายเป็นสัญลักษณ์การเสื่อมอำนาจของกัมพูชา แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตำนาน คือวิธีที่เรื่องนี้ถูกนำมาเล่าใหม่ในยุคปัจจุบัน ในหนังสือเรียนบางฉบับ รายการโทรทัศน์ หรือแม้แต่คำปราศรัยของผู้นำบางคนในอดีต มีการอ้างถึงเรื่องพระแก้วว่าเคยเป็นของกัมพูชา และตกไปอยู่กับชาติอื่นโดยไม่ชอบธรรม แม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์จะบ่งชี้ว่า พระแก้วมรกตเคยประดิษฐานอยู่ที่ล้านช้างมาก่อน แล้วจึงอัญเชิญมายังกรุงเทพในสมัยรัตนโกสินทร์ ตำนานนี้จึงกลายเป็นมากกว่าเรื่องเล่า มันถูกใช้เป็นเครื่องมือกระตุ้นความรู้สึกสูญเสียในหมู่ประชาชน สร้างภาพความเจ็บปวดจากอดีต และวาดภาพผู้อื่นให้เป็นผู้ช่วงชิงมรดกทางวัฒนธรรมไป และกลายเป็นอาวุธทางวาทกรรมที่ใช้ขับเคลื่อนอารมณ์ชาตินิยม และส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยที่หลายคนไม่รู้ตัว เสด็จกร ในประวัติศาสตร์เขมรที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีคนอยู่ผู้หนึ่งที่แตกต่างออกไป เขาไม่ใช่ราชวงศ์ ไม่ได้สืบสายเลือดเทพเจ้า แต่กลับได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเจ้าจากประชาชน เขาคือเสด็จกร สามัญชนผู้ลุกขึ้นโค่นบัลลังก์และขึ้นครองราชย์ในศตวรรษที่ 16 ตำนานเล่าว่าเสด็จกรเกิดในครอบครัวยากจน บิดาถูกสังหารด้วยเหตุผลทางชนชั้น เขาจึงเติบโตมากับความโกรธแค้น และในที่สุดได้รวบรวมกำลังประชาชนเข้ายึดอำนาจจากชนชั้นปกครองเดิม เขาสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์ และใช้ช่วงเวลาสั้นๆ แห่งการครองราชย์ปฏิรูปสังคม ลดอำนาจขุนนาง และตั้งมั่นว่าจะเป็นกษัตริย์ของประชาชน แต่ในท้ายที่สุด เสด็จกรถูกโค่นอำนาจโดยกลุ่มราชวงศ์เดิม และถูกสังหาร พร้อมคำกล่าวหาว่าเขาเป็นกบฏผู้ล้มล้างระบบ สิ่งที่น่าคิดคือ เรื่องเล่านี้เงียบหายไปจากกระแสประวัติศาสตร์กระแสหลักของกัมพูชาเกือบ 400 ปี ก่อนจะถูกฟื้นคืนชีพอีกครั้งในยุคของสมเด็จฮุนเซน ฮุนเซนได้พูดถึงเสด็จกรในหลายเวทีทางการเมือง ว่าเป็นต้นแบบของผู้นำที่กล้าท้าทายระบบเก่า เป็นคนธรรมดาที่ลุกขึ้นมาปกครองเพื่อประชาชน ไม่ใช่เพราะสายเลือด แต่เพราะความสามารถ มีการก่อสร้างรูปเหมือนเสด็จกรขึ้นหลายแห่งทั่วประเทศ พร้อมทั้งมีพิธีถวายราชสักการะที่ยิ่งใหญ่ หลายฝ่ายมองว่านี่ไม่ใช่เพียงการรำลึกถึงบุคคลในอดีต แต่เป็นการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ เพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้กับผู้นำที่ไม่ได้มาจากราชวงศ์ และใช้ภาพของเสด็จกรเป็นกระจกสะท้อนตัวเองในแบบของวีรบุรุษแห่งชาติ และจากเรื่องนี้ก็มองได้ว่า สมเด็จฮุนเซนจะอยู่ในฐานะเทียบเท่ากษัตริย์ของกัมพูชา หายนะเพราะหญิงงาม ในโลกของตำนาน หญิงงามไม่เพียงเป็นแรงบันดาลใจของบทกวี แต่ยังเป็นเหตุแห่งสงคราม การล่มสลาย และความเกลียดชังที่สืบเนื่องนับศตวรรษ ในเรื่องเล่าของชาวเขมร มีตำนานหนึ่งที่เล่าสืบต่อกันว่า สาเหตุหนึ่งของความพินาศมาจากการที่หญิงงามแห่งเขมรถูกลักพาตัวโดยชาวสยาม ตำนานนี้ปรากฏในหลายรูปแบบ บ้างเล่าว่าพระนางเทพบุตรเป็นหญิงงามแห่งนครหลวง ถูกส่งไปเป็นราชบรรณาการให้สยามในยุคที่เขมรเสื่อมอำนาจ ด้วยความงามของนางทำให้กษัตริย์สยามตกหลุมรัก และไม่ส่งคืนกลับสู่เขมรอีกเลย อีกเวอร์ชั่นหนึ่งบอกว่าเป็นองค์หญิงแห่งเขมรที่ถูกเจ้าเมืองสยามพาตัวไปด้วยอุบายทางการเมือง ส่งผลให้เขมรเสียศูนย์ เกิดศึกใหญ่ที่นำไปสู่ความล่มจมของพระนคร เรื่องเล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านมหรสพ ละคร และนิทานพื้นบ้านในเขมรตะวันออก เผยภาพของหญิงงามที่ถูกแย่งชิง และสยามผู้รุกราน แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่มันคือการสร้างมูลเหตุแห่งความชอบธรรมสำหรับการจดจำไทยในฐานะผู้รุกราน ความสูญเสีย ความพ่ายแพ้ ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอของตนเอง แต่เป็นเพราะหญิงงามที่อีกฝ่ายมาชิงไป นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มมองว่าตำนานเช่นนี้คือเครื่องมือเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของความพ่ายแพ้ ให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ชอบธรรม เมื่อเรื่องราวผ่านรุ่นสู่รุ่น ตำนานของหญิงงามก็กลายเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงอารมณ์ชาตินิยม และถูกใช้ซ้ำในช่วงเวลาทางการเมืองที่ต้องการสร้างความเกลียดชังต่อศัตรูดั้งเดิมอย่างสยาม พนมกุเลน หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อภูเขากุเลน ตั้งอยู่ในจังหวัดเสียมราฐ ห่างจากนครวัดไปทางเหนือประมาณ 40 กิโลเมตร ที่นี่ถือเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของชาวกัมพูชา ที่นี่คือแหล่งกำเนิดของอาณาจักรขอมโบราณ ที่พระเจ้าชัยวรมันที่สองเคยประกาศตัวเป็นจักรพรรดิ และใช้เป็นสถานที่จัดพิธีกรรมสำคัญ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักร ภูเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำตกสวยงาม ปราสาทเก่าแก่ และเสาหินแกะสลักที่ถือเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า แต่ตำนานเล่ากันว่า เสาหินและศิลาเหล่านี้ บางส่วนถูกลักลอบนำออกไปโดยกองทัพจากดินแดนตะวันตก ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นกองทัพสยาม เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความรู้สึกถูกพรากสมบัติ ถูกคุกคาม และยังเชื่อมโยงกับการล่มสลายของอาณาจักรในอดีต พนมกุเลนจึงไม่ใช่แค่ภูเขาธรรมดา แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์และบาดแผลในประวัติศาสตร์ ที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือกระตุ้นอารมณ์ชาตินิยม และความรู้สึกถูกละเมิด ระหว่างกัมพูชาและไทย ที่ยืดเยื้อมาหลายยุคหลายสมัย คนไทยคือเขมรกลายพันธุ์ ความเชื่อสุดโต่งที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เรื่องราวนี้ถูกเล่าสืบต่อกันมาว่า ชาวไทยเกิดจากกลุ่มคนเขมรเดิม ที่เปลี่ยนวิถีชีวิต ภาษาและวัฒนธรรม จนกลายเป็นชนชาติที่แยกจากกัน แต่ยังมีรากเหง้าจากชาวเขมรดั้งเดิม ความเชื่อนี้ถูกสืบทอดผ่านหลากหลายช่องทาง ทั้งในนิทานพื้นบ้าน บทกวี โบราณคดี และการศึกษาในโรงเรียนบางแห่งของกัมพูชา นอกจากนี้ยังปรากฏในสื่อสาธารณะ เช่นรายการโทรทัศน์ สื่อออนไลน์ และงานเขียนที่เน้นย้ำความแตกต่าง และความเหนือกว่าทางวัฒนธรรมของชาวเขมร ความเชื่อนี้จึงไม่ใช่แค่ตำนานโบราณเท่านั้น แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างอัตลักษณ์และชาตินิยมในยุคปัจจุบัน ในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างภาพลบให้กับไทย ว่าเป็นกลุ่มคนที่พลัดถิ่น และเปลี่ยนไปในทางที่ทำลายต้นกำเนิดของเขมร ประวัติศาสตร์จริงอาจซับซ้อนกว่านั้น แต่ตำนานนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อสร้างความเป็นชาตินิยม และการแบ่งแยกทางวัฒนธรรม การมองไทยในฐานะเขมรกลายพันธุ์ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ แต่สะท้อนความขัดแย้งทางอำนาจ และสร้างอารมณ์ความเหนือกว่าของชาวเขมร ชัยวรมันที่ 7 นักรบผู้ปราบสยาม พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ครองราชย์ในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 หลังอาณาจักรขอมพ่ายแพ้ให้แก่พวกจาม ซึ่งบุกเผานครหลวงยโสธรปุระในปีพ.ศ. 1729 พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ราวปี พ.ศ. 1733 และฟื้นฟูอำนาจขอมด้วยการปราบจามอย่างเด็ดขาด พร้อมกับขยายอิทธิพลไปยังลาว เวียดนามตอนใต้ และบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในปัจจุบัน แต่การปราบสยามยังคงเป็นคำถาม แม้เขมรยุคปัจจุบันจะเชิดชูชัยวรมันที่ 7 ว่าเป็นผู้ปราบสยาม แต่ในข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ อาณาจักรของสยามยังไม่ได้ถูกสถาปนาขึ้นในช่วงเวลานั้น อาณาจักรสุโขทัยเพิ่งก่อตั้งขึ้นหลังชัยวรมันที่ 7 สิ้นพระชนม์ไปแล้วหลายปี และยังไม่มีบันทึกใดระบุถึงการทำศึกใหญ่ระหว่างเขมรกับสยามในสมัยของพระองค์ ในยุคหลังพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ถูกนำกลับมาปลุกชีพ ผ่านหนังสือเรียน อนุสาวรีย์ ละครโทรทัศน์ รวมถึงเกมและสื่อดิจิทัล พระองค์กลายเป็นบุคคลต้นแบบของชาตินิยมเขมร ผู้เคยรบกับสยามและได้ชัยชนะ ทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งระหว่างกัมพูชาและไทย ภาพของชัยวรมันที่ 7 มักถูกหยิบมาใช้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ แม้ข้อเท็จจริงจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย เพราะอยู่คนละช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ แต่ตำนานนี้กลับถูกเผยแพร่ในกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังความขัดแย้งชายแดนไทยเขมร ภาพลักษณ์ของชัยวรมันที่ 7 ก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อปลุกความรู้สึกชาตินิยม กรุงเทพคือเงาของนครวัด ในหมู่ชาตินิยมเขมรยุคใหม่ มีความเชื่อฝังรากว่ากรุงเทพมหานครไม่ใช่แค่เมืองหลวงของไทย แต่คือเงาสะท้อนของนครวัด ที่ถูกลอกแบบ วางผัง และสร้างขึ้นโดยอิงกับอารยธรรมขอมโบราณ ความเชื่อนี้ถูกยกขึ้นมาในบทความ หนังสือ และสื่อของเขมรหลายแขนง โดยเฉพาะช่วงความตึงเครียดด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมกับไทย นักวิชาการไทยและต่างประเทศเห็นพ้องกันว่า อิทธิพลของอารยธรรมขอมในยุคก่อนสุโขทัยมีอยู่จริง และประเทศไทยในยุคต้นก็ได้รับอิทธิพลนั้น แต่เมื่อเข้าสู่ยุคอยุธยา การพัฒนาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทยเริ่มแยกตัวและผสมผสานรูปแบบใหม่ กรุงเทพในสมัยรัชกาลที่ 1 จึงไม่ใช่การลอกแบบนครวัด แต่เป็นการออกแบบราชธานีตามแนวคิดจักรวาลแบบพราหมณ์และพุทธ ที่ไทยก็มีพื้นฐานร่วมอยู่แล้ว และเป็นเรื่องธรรมดาของวัฒนธรรมที่จะถ่ายโอนผสมผสานกันในภูมิภาคใกล้เคียง ผ่านกาลเวลาที่ยาวนาน แต่ในมุมมองของชาตินิยมเขมร ความคล้ายคลึงกลายเป็นข้อกล่าวหา อิทธิพลกลายเป็นการขโมย ประเทศไทยตั้งอยู่บนวัฒนธรรมที่ปล้นมาจากเรา และเมื่อเรื่องราวนี้ถูกปลูกฝังผ่านระบบการศึกษาและสื่อท้องถิ่น ความเชื่อก็ยิ่งฝังรากลึกจนกลายเป็นอาวุธในสงครามแห่งประวัติศาสตร์ ยิ่งค้นข้อมูลก็ยิ่งเหนื่อยใจ ในเมื่อเขมรเอาซากหินเก่าของปราสาทเป็นตัวตั้ง ก็กลายเป็นเสมือนเจ้าของทุกสิ่งไปในทันที เช่น อักษรขอมก็คือรากเหง้าของภาษาไทย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งในไทยก็ถูกปล้นไปจากเขมร ความเชื่อเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในที่สุด แต่ก็ได้ผล มันลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งทางการทหารที่เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับความเชื่อที่ถูกขยายผลเช่นนี้ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับ